สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จวันนี้สนามบินดอนเมือง ยังว่างอยู่หลายแถวครับ FC ใกล้เคียงก็เข้าตรวจสอบได้ครับเนี่ยครับ บรรยากาศนะครับ มีรถไม่กี่แถวนะครับ ยังว่างอยู่อีกหลายแถว ยังไม่มีแถวพิเศษนะครับ เช้านี้ที่สนามบินดอนเมืองบรรยากาศนะครับ นี่ครับนี่แท็กซี่ อันนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ ประหยัดแล้วก็ พลังงานแน่นอนนะครับเนี่ย วันนี้เรามาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ ตรวจสอบผู้โดยสารใครอยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะแจ้งข่าวให้เพื่อนสมาชิกทราบเป็นช่วงๆครับเนี่ยครับ สนามบินดอนเมืองอีกสักครู่เราก็จะไปสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้เราทำคลิปที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่สุวรรณภูมิ เพื่อ FC จะได้เห็นบรรยากาศในการ จอดพักจอดคอยแต่ละสนามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ